การสลายการเป็นนายจ้างลูกจ้าง คือการสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ คำกล่าวนี้มีความสำคัญอย่างไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วแรงงานอุบล กับสกู๊ปพิเศษ สถานประกอบกิจการต้นแบบด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สำหรับการสลายการเป็นนายจ้างลูกจ้าง คือการสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ คำพูดที่กล่าวมานี้ มีความสำคัญกับสถานประกอบกิจการอย่างไร เชิญติดตามค่ะ
ชีวิตการทำงานของผมนี่นะครับที่ขึ้นมาเป็นระดับผู้บริหารเนี่ย ผมไม่ชอบเลยนะครับคำที่เป็นผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชามัน ถูกบังคับถูกบัญชาทั้งอยู่ใต้ด้วยอันเนี้ย และคำว่าลูกจ้างกับนายจ้างนี่ผมก็ไม่ค่อยชอบผมพูดกับพนักงานทุกคนผมไม่ค่อยชอบคำนี้เพราะว่า ถ้าพูดถึงนายจ้างก็เรื่องเงิน เราจะตั้ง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 ประเด็นเรื่องเงินเป็นหลัก งั้นผมชอบบอกเขาว่าผมนี่เป็นหัวหน้างานเขาเป็นหัวหน้าเขาเขานี่เป็นลูกน้องผม มันเป็นผมเป็นหัวหน้าผมก็ต้องนำหน้าออกหน้าแล้วก็ ใช้หัวเยอะหน่อย แล้วก็เป็นผู้นำ
เราเนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรอย่างหนึ่งก็คือเราจะอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นพี่เป็นน้องในเรื่องของการทำงานก็ว่ากันไปตามงานเนาะแต่ในเรื่องความเป็นอยู่เนี่ย ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นเฉพาะนายจ้างกับลูกจ้างนายจ้างกับลูกน้องแต่เหมือนครอบครัวเดียวกัน
สิบปีที่เราเดินเดินทางมานี่ผมมองว่า สิบปีนี้สิ่งที่ ลูกน้องเราได้รับเนี่ยคืออะไรแล้วเราได้รับคืออะไร เราทำงานกันอย่างมีความสุข เราอยู่กันแบบไหนมากกว่า แล้วก็เรื่องรางวัลนี่ผมยังมองว่ามันเป็นผลพลอยได้จริงๆแต่ถามว่า คิดอะไรกับเรื่องรางวัลไหมผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็อยากเห็นบริษัทที่ที่ที่มองทัศนคติเรื่องของ นายจ้างกับลูกจ้างนี่มามาปรับกันใหม่ การที่ดำเนินธุรกิจเนี่ยคนจีนเองเนี่ยอย่างคุณพ่อคุณพ่อผมนี่ก็พูดว่า ธุรกิจอยู่ที่คนทำ มันธุรกิจอยู่ที่คนทำเนี่ย ถ้า ถ้าจริงๆแล้วเราต้อง ทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดมันธุรกิจจะรอดไม่รอดอยู่ที่คนทำเราจะสามารถทำให้ธุรกิจรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่ เนี่ยนายจ้างลูกจ้างหัวหน้าลูกน้องผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชานี่แหละ ที่จะมาดำเนินธุรกิจตรงนี้เพราะฉะนั้นพอพอเราตั้งตรงนี้ขึ้นมาเราก็มองว่า ต้องต้องทำงานกันอย่างมีความสุข เรามีวัฒนธรรมที่ที่เราพยายามสร้างขึ้นมาว่าเราจะเป็นองค์กรที่ทำงานอย่างมีความสุขและสนุกกับการทำงาน คณะกรรมการสวัสดิการนี้ที่ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากจะเปลี่ยนมุมมองหลายๆคนว่า เขาเข้ามาเพื่อจะมามาฟัง มาฟังเสียงลูกจ้าง มาฟังเสียงลูกน้องเราว่า เขาเขาขาดเหลืออะไร มากกว่า ถ้าเราเข้าใจว่าเราขาดเหลืออะไรแล้วเนี่ยเราเติมให้เขาเนี่ย มันก็จะเดินไปด้วยกันได้ ถ้าทุกคนต่างขีดเส้นแบ่งสร้างกำแพงแบ่งระหว่างเขากับเราเนี่ยมันเดินเดินด้วยกันยาก ผมเลยอยากจะบอกบริษัทในท้องถิ่นว่าทุกคนมีโอกาสเข้าได้หมดใหญ่เล็กมีโอกาสเข้าไปสู่รางวัลตรงนี้ได้หมด แล้วเราได้รางวัลมาก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นเป็นเป็นสร้างชื่อเสียงเป็นแบรนด์ของเราผมก็คิดว่าอยากจะให้บริษัท เล็กๆทั่วไปเนี่ยมาคิดเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับไม่ไม่ยากไม่ได้ลงทุนเยอะจริงๆไม่ได้ไม่ได้ค่าใช้จ่ายไม่ได้มากมายอะไรเลย นะครับเพียงแต่เพียงแต่รวบรวมเอกสารแล้วก็รวบรวมสิ่งที่เราทำแค่นั้นเอง รวบรวมจากสิ่งที่เราทำนำเสนอ และอะไรที่เราไม่มีเราก็เติมให้มันมีทำให้มันมีไม่ใช่แบบไปเติมนะครับทำให้มันมีแล้วก็ เติมลงไปเพราะว่าตรงเนี้ย แล้วเราก็จะเป็นบริษัทที่มาตรฐาน ชั้นนำ ได้
ในฐานะตัวแทนของพนักงานทุกท่านนะครับผมก็คือเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าในสิ่งที่เราทุ่มเทให้นะครับแล้วก็เสียสละกับเวลานั้นไม่สูญเปล่านะครับผมและรางวัลนี้จะไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดขาดการสนับสนุนจากเฮียอาซอนะครับผมประชากิตกศิรินะครับแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุน โดยตลอดนะครับให้กับทีมงานไม่ว่าจะเป็นด้านนโยบายหรืองบประมาณในการดำเนินกิจการต่างๆนะครับผมด้วยดีตลอดมานะครับต้องขอขอบคุณเฮียอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
การเป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน คือการสลายการเป็นนายจ้างลูกจ้าง เพื่อจะเป็นองค์กรที่ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ